ยี่สิบคนน่ะรอบนั้นหมดทุกคนแต่ผมเจ็บเยอะกว่าเพื่อน
โดนอะไร
อายคอแปดสองอะดิตกแค่นี้กับนี่อ่ะ
โดนเลยเหรอ
มันโดนเนี่ยเนี่ยขนาดต้นไกลกว่านี้ต้นนิดหน่อยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยมันจะเหลือด้วยนะกำลังนั่งเนี่ยไอ้สังไอ้สังหนีหน่อยสังโดดออกไปเราก็แทนที่มันนะ
อืม อืม
กำลังนั่งถือไปจีคำปิวเลยเนี่ยโอ้โห
อืม
เสื้อผ้านี่ขาดหมด
โดนโดนตรงไหน
เนี่ย
โอ้โห
ไม่เข้าเนี่ย
ไม่เข้า
อืมไม่เข้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบวันนี้ก็มาพบกับแขกพิเศษ อาสาสมัครฐานพรานสุวิจักร ชัยวุฒิสังกัดกองร้อยทหารผ่านจู่โจมที่ เก้าหกศูนย์ นามเรียกขานว่า สิงห์ขาว
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
อยากจะให้เล่า เรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่ไปประสบพบมาให้พี่น้องเอฟ
ครับ
ซี ช่องนนท์นาวินได้ฟังหน่อย
ครับได้ครับเอาสมัยปีรบตาพระยาดีกว่าเนาะ
ได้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 
ตาพระยานี่ตอนนั้นเวียดนามรู้สึกว่าเวียดนามกำลังกำลังตีเขมรว่างั้นเถอะ
ครับ
แล้วก็ให้เรียกกำลังพลค่ายปักขึ้นด่วนมีห้ากองร้อย
วันนั้นห้ากองร้อยใช่ไหม
ห้ากองร้อยมันมีเก้าเก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
เก้าหกห้า
เก้าหกห้า
อ่าแล้วก็อะไรอ่ะ
เก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ดแล้วก็ห้าสี่ของข่าวเออ
เก้าห้าสี่ใช่ไหม
ครบครบแล้วใช่ไหมเออครบแล้ว
เออครบแล้ว
ตอนนี้ก็รวมตัวกันแล้วจัดกระจาย ตั้งฐานใครฐานมันอ่า
ครับ ตอนนั้นผมไปอยู่ที่บึนอำปินทีนี้เอ
อาปืน
เอเก้าหกศูนย์ได้ไปอยู่ที่ไหน
หกศูนย์ อยู่ไอ้สารรอชงัน เออใกล้ๆทำปืนอยู่นี่สารรอชงันอยู่นี่เอออืม
อ๋อ ครับ อืม
แต่ผมอยู่พิฆาตสามพิฆาตสี่สับไปสับไปเมื่อก่อนนี่อยู่พิฆาตสองพิฆาตสองดงหมามุ้ยอ่ะที่ปืนใหญ่ที่เขาเอาปืนใหญ่ยิงมาแล้ววิ่งกันป่าราบนะ
ครับ ครับ
แล้ว โอ้โหดงหมามุ้ยยิง
ทีนี้พอพอวันนั้นเท่าที่จำได้เนี่ยเคลื่อนกำลังเข้าไปเนี่ยสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นแบบไหน
อืม วันนั้นนี่รู้สึกว่าร้อยสองสองเอี่ยวสองหนึ่งหรือสิงห์ดำ
ครับ
ทหารพรานจู่โจมอ่าร้อยเก้าสองหนึ่งสิงห์ดำวันนั้นนี่เวียดนามมันรู้ว่ากำลังคนเราเข้าไปวันแรกเลยฉลองเลยอ่า
มันใช้อะไรใช้ปืนใหญ่ยิงเข้ามา
ลูกยาวยิงมาก่อนเลยพับกึมเอาละคราวนี้มานัดบุญหนูก็ยืนเลยบน โอ้ใจถึงนะมานัดบุญหนูอ่ะยืนสั่งการเลยปีกซ้ายปีกขวาก็ตีอกเข้าไป
อ๋อ
เงินใส่กันกึมกั้มกึมกั้มสักพักหนึ่ง
มันก็ยิงปืนใหญ่เข้ามาใช้ลูกยาวนี่ยิงกึ้ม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 
มันก็ยิง ลูกยาว ไม่ไม่ปืนใหญ่ยังไม่มีเอาคอคอไปสอง
เลย อ๋อใช้คออืม
เออใช้คอไปสองอาร์พีจีอะไรถล่มกันน่าดูเลย
ครับ
อ่าไม่ผมไม่รู้อะพวกมันตายหรือเปล่าต้องต้องใส่มีอ่ะผมว่าต้องมีอ่ะ
อืม วันนั้นใช่ไหม
เออวันนั้นไปวันแรกก็โดนเลยแล้วผมยังได้ยินอยู่ผมอยู่ตอนนั้นผมอยู่อยู่หลักเขตสามหก
ครับ ครับ
อ่าหลักเขตว่าเอาเอาละวะมวยตู้เขาเรียกว่ามวยตู้เอาเลยมวยตู้มาแล้วอีกสักพักหนึ่งพวกไอ้พวกไอ้เล็กถ่ายวิดีโอนี่
เออ เออไอเล็กวิดีโอใช่ไหม
อ่า ไอ้เล็กมันถ่ายอยู่อีกสักพักหนึ่งอ่ะตูดเป็นรูโบแค่นี้โดนสะเก็ดที่ตูดพวกหัวร้อนจาก
ไอ้ไอ้ตุดโบนี่มันร้อยร้อยสองหนึ่งเอ่อพี่
โดนสะเก็ดระเบิดร้อยสองหนึ่งเออ อยู่
พี่พรมมากับพี่จิ๋ว
เออ
คือไปเขาเรียกว่าก่อไฟหุงข้าวทีนี้ควันเนี่ยมันพวยพวยพุ่งกันไปบนเอ่อบนท้องฟ้า
เออมันเห็น
ทางเวียดนามมันเห็นที่วันนั้น
เออเออ
โอ้ตอนนั้นเอ่อสุวิจักรก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
ไม่ให้อยู่ตรงนั้นอยู่ที่หนึ่งอยู่หลักหลักเขตสามสิบหกเออ
อ๋อ ขยับไปใช่ไหม
พันครูยุทธศาสตร์หลักเขตสามหกอืม
เออ วันนั้นเท่าที่รู้รู้สึกจะ โดนไปสามนายเหมือนกันวันนั้นเก้าสองหนึ่งสิงห์ดำนี่นะ
อืม เออแต่รู้สึกว่าตรงนั้นมันโนนหนังมุ่นหรือเปล่ามันหลายปีนะสามสิบกว่าปี
อ๋อตรงนั้นอ่าเป็นอ่าไม่ใช่เป็นพื้นที่หลังบ้านโคกทหาร
บ้านโนนหนองมุ่นหรือเปล่า แต่แต่แต่มันเป็นฐานเก่านะ
อ่าเป็นฐานเก่าแต่ว่าอยู่ในพื้นที่บ้านโคกทหารบ้านทับเสียม
เออ อ๋อถ้าเสียมอ๋อ
ในในละแวกนั้น แล้วก็สันลอชะงัน
เข้าไปสารชงัน
ครับ
อะไรอย่างนี้อืม ส่งกำลังพลเข้าไปอ่าตอนนี้ยังไม่ได้ประจำการอยู่ที่ไอ้ฐานปฏิบัติการ
ครับ
ต้องอยู่ในฐานใหญ่ก่อนว่างั้นเถอะฐานยูเอสเอสของมนัสบุญหนูเอสอะไรวะตอนนั้นเอสสิบสิบหกเออมนัสบุญหนูอืม
ครับ ครับ เอสิบหก หน่วยเฉพาะกิจพรานดงตอนนั้น
คราวนี้ตอนเย็นมาก็ทำข้าวใครมีอะไรก็ทำชุดใครชุดมันใช่ไหม
ครับ
อ่าอันนี้ตอน ค่ำเนี่ยโพเพแล้วหาที่นอน
อืม
อืม ก็ผมก็ไปดูเลยโอ้ไอ้นี่มันเหมาะจังเลย เอาพยางปูโอ้ยมันเป็น
ครับ
ร่องลึกอ่ะดอนพอดีเลย
ตอนตอนนั้นบกมันตั้งอยู่ไหนตั้งอยู่ที่
ตั้งอยู่ตั้งอยู่ตรงกลาง
ตรงอยู่หน้าแนวเลย
หน้าแนวเลย
มันยังไม่ได้ไปย้ายไปที่ตาพระยา
เดี๋ยวก่อนมาอยู่ที่ตาพญาบ้านทัดเซียมนั่นแหละอยู่ตรง
บกก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหมอ๋อ
อยู่ตรงนั้นเลยที่เอ่อที่เอสจัดอะไรที่เราพอซาซาแล้วเอสเลี้ยงเราเลี้ยงเราเนี่ย
ครับ แล้วก็มีฐานทหารปืนใหญ่อยู่ตรงนั้นด้วยนะ
เออใช่ใช่ปืนใหญ่ก็อยู่อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
อืม อืม ตั้งตั้งเป็นฐานฐานรวมขนาดใหญ่ตรงนั้นนะ
บ้านทัพไทยอะไรนะอ่า อืม แล้วทีนี้ ปูปูพยางเสร็จนอนนอนก็ไม่ได้ฝันอะไรก็นอนสบายต
อืมื่
นเช้ามาดูโอ้ยไอ้ห่าเอ้ยกูนอนกูนอนศพสองข้าง
เลิก
<laughs> สีขาวผมจะบอกให้เขาเรียกว่าหมานเนี่ยเขาเรียกอะไรวะ คนคนเมืองเขาเรียกหมาน
หมาน
เออหมาน
หมานก็คือโชคโชคดี
เออ เออโชคดีเออเราคิดว่าเออเราทำไมโชคดีว่านอนหลุมศพสองสองหลุมประกบแล้วนอนตรงกลาง
เออ
<laughs>
แล้วแล้วเป็นยังไงฝันไหม
ไม่ฝันแต่ตอนหลังมาฝันว่าผีเด็กมาเล่นด้วย เด็กที่พวกไอ้เมื่อก่อนพวกเวียดนามมันโยนไปเอ้ยพวกเขมรแดงดิ
เออ เขมรแดงสิ
โยนเหล้าเด็กเสียบชึบเนี่ย
เอออันนี้แปลว่าอยู่ใกล้ๆสันรอชะงัน
เออเออใช่ตอนนั้นมันตายเยอะนี่
เพราะว่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
อืม
ทหารเขมรแดงมาเคลื่อนเข้ามาโจมตีบ้านสันรอชะงัน
มา เออเออ
นะครับจากนั้นนี่เขาโหยิงต่อสู้กัน
ตายกันเรือเออเออเสียบ
จับเด็กโยนขึ้น ไอ้ดาบปลายปืนเนี่ยโอ้ประมาณสัก
อืม
หลายสิบคนเหมือนกันนะ
โอ้ลายแล้วผีเด็กอ่ะ
ตรงนั้น อืม
แล้วก็ไอ้พี่นึกรุ่นพี่อ่ะ
อืม
แล้วก็นอนนอนเปเนาะ
ครับ
นอนแล้วก็ฝันนะเด็กมาเล่นด้วย
อืม
มันมี คล้ายๆแบบมีกรงเล้าหมูอ่ะอยู่ในนั้นเลยถ้าเด็กมาเล่นด้วยถ้าเด็กมาเล่นตลกไงเด็กขาวน่ารัก
ครับ อ๋อ
เด็กเขมรน่ะ แล้วก็อืออือ
เออ
นี่พี่นึกรุ่นพี่นะบอกเฮ้ยคมเป็นไรคมคมเป็นไร
เออ
โอ้พี่ผมฝันฝันนะเด็กก็เล่นกับเด็กเออ
เออ
แล้วก็นอนต่อก็ไม่มีอะไรอ่ะ
ครับ
มันเช้ามารู้ข่าวเลยเขาเล่าให้ฟังว่าโอ้ฐานนี้เมื่อก่อนมันไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน
โอ
ตาย้เยอะ
ตายเยอะตรงนั้นตายเยอะ
โอ้ยแถวนั้นน่ะแม่นหมดเลยที่เราอยู่ทัดเซียมทัพไทยแต่เราช่างงานทำปืนโอ้โห
ครับ ครับ ทีนี้หลังจากย้ายจากตรงนั้นแล้วไปที่ไหน
ตายเยอะ ตอนนั้นอ๋อตอนนั้นเข้าไปหลักเขตสามหก
ไปอยู่เขตสามหกเลย
เขตสามหกมีมีทหารราบมีตชด
ครับ
แล้วก็มีทหารพราน
อ๋อ
ยันกันอยู่แนวแล้วมีคันคูด้วยศาสตร์
ครับ อืม
ไอ้อยู่ได้สามวันไอ้ร้อยสองเอี่ยวโดนมาแล้วอันนี้พวกผมก็อยู่ได้สามวันอ้าวออกรวลาดตระเวน จะมีการนำของอ่า ไอ้จ่าสิบเอกสมพรยงฮิรันเป็นผู้กองอืมแล้วก็รองนนท์
แล้วก็มี ลองนนท์เนาะชื่อชื่อนนท์เหมือนกัน
เออ เออนนท์อะไรนะผมจะไม่ได้ละอืมรองนนท์แล้วตอนหลังมาเป็นผบร้อยเก้าห้าเจ็ด
จำจำได้เออเออ เออใช่ใช่
อืมรองนนท์แล้วก็ใครอีกวะมีหัวหน้ามีอะไรอีกไป
หัวหน้าหมาน้อย
ยี่สิบคนอ่ะ
เออเยอะ
อืมยี่สิบคนอ่ะเข้าไปอันนี้ไปเจอทหารทหารไอ้เขมรซอนซานการขึ้นคันสอบเข้ามา
ครับ มันมันเคลื่อนเข้ามามันมันเข้ามาทำไม
มันเคลื่อนเข้ามา มันเข้ามาไอ้เนี่ยดูอ่ะ มา survey ดูว่าทหารเวียดนามมันทำอะไรกันอยู่
เออ
มันช้ามันกลัวคามขึ้นคามสอบโผล่เข้าไปอ่ะ
เออ
พวกเราก็เดินลาดตระเวนเฉยน้องเด้งน้องเด้งจับปืนผู้กองว่าไงเฮ้ยเดี๋ยวพวกเราฟังผู้กองพูดก่อน
เออ
ถ้าผู้กองสั่งไม่ให้ยิงพวกมึงอย่ายิงนะเออผู้กองสมพรพูดอย่างนี้
เออเออ
อ่าแล้วคราวนี้อ่ะ ไปถึงปุ๊บอืมทหารเวียดนามมันอยู่กลางทุ่งนามันเป็นทุ่งนาเก่าเนาะ
เออ
มันกำลังซักผ้าอยู่ นี่ไอ้บีเตี้ยลิตเติ้ลน่ะ
เออ
จับผ้าไปเจียของย่าโมมาเอ๊ะ ชิบหายหรือเปล่างานเข้ามาที่นี่
<laughs> คิดว่าพวกเดียวกัน
เออ
เออ
ไม่ใช่มันว่าทหารเวียดนามมันกลัวมัน
เออ
ฆ่าเสือ
เออ
คราวนี้มันเมื่อก่อนมันขึ้นที่ประจวบไงมันไปเจอทหารมอญมันบอกเอ๊ะกันดีกันจับมือคุยกันมันคิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่มันไม่ใช่ทีนี้มันทหารแก้ว
เออ เออ <laughs>
เอาแล้วเว้ย
เออ
เราก็ดูนะเราก็อยู่ในปักควาย
อืม
ไอ้ผู้กองก็ไอ้ที่ไหวอยู่ฝั่งโน้นเราก็อยู่ฝั่งนี้ก็มีไอ้สังอยู่ด้วยกันไอ้บีก็เย่เย่กันเดียวตะโกนเลยขี้น้องดาวเย็นฉันดำถึงจากใดใจ
<laughs>
เอาแล้วเว้ยมันก็วิ่งผ่านเลย
เออโอ้ไปเจอทหารเวียดนาม บันไลเลยทีนี้
มันมาซักมาซักผ้าอยู่ที่ไอ้นั่นน่ะหน้าฐานนั่นน่ะ
เออ เออที่บ่อน้ำมันเออ
มันเออกระป๋องใบหนึ่งถ้าขมาอันหนึ่งแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งได้ครึ่งทางแล้วกลับมาอีกมากระป๋อง
เออ เออ
แล้ววิ่งกลับไปไอ้พวกบนกุเลอะตัวยาวยังยองยองยองยังเดินผลิตวิ่งสวนกัน
ไอ้ดำเดดำเดือกเด็กเดาเดาดีนะเออ
อีกสักพักอีกสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งพี่ไหวปล่อยแล้วคึมคึมเฮ้ยผู้กองสั่งไม่ให้ยิงดีกว่า
เออ
ถ้ายิงนี่กูยิงตั้งนานแล้วเนี่ยใส่เลยคึมคึม
เออ เออ
ก็ละมุนใส่ปุ๊บมาละคึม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 ไอ้ชิบหายเอ้ยเอาแล้วป่ะ
เออ
ถอนตัวระยะสั้นนี่ผู้กอง
แล้วมันยิงเราไหมวันนั้น
มันทิ้งที่เนี่ยมันสวนมานี่
มันสวนมาอย่างหนักเลย
ป่าเธออย่างหนักเลยปูพรมแต่ที่ว่าถอนตัวระยะสั้นอ่ะยาวไม่ได้นะยาวตายถ้าไม่หมอบตาย
อืม อ๋อหมายว่าคือถอนกำลังแล้วก็หมอบถอนหมอบถอนหมอบ
ตายสถานเดียว ถอนหมอบถอนหมอบเออถอนหมอบถอนหมอบอืมยี่สิบคนน่ะรอดมาหมดทุกคนแต่ผมเจ็บเยอะกว่าเพื่อน
โดนอะไร
อายคอแปดสองอะดิตกแค่นี้กับนี่อ่ะ
โดนเลยเหรอ
มันโดนเนี่ยเนี่ยขนาดต้นไกลกว่านี้ต้นนิดหน่อยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยมันจะเหลือเลยนะกำลังนั่งเนี่ย
อืม
ไอ้สังให้สังหนีหน่อยสังโดดออกไปเราก็แทนที่มันนะ
อืม อืม
กำลังนั่งถือไปจีคุ้มปิวเลยเนี่ยโอ้โห
อืม
เสื้อผ้านี่ขาดเป็นฝูงเลย
โดนโดนตรงไหน โอ้โห
ไม่เข้านะ
ไม่เข้า
อืมไม่เข้า
โอ้โหสุดยอดว่ะ
ไม่เข้าแต่เป็นรอยรอยเหมือนยาคา
เออแล้วตอนนั้นแขวนผ้าอะไร
โอ้ยมีหลายอย่างพระรอดลำพูน
โอ้โห
อ่าพระถุงแม่และยันเกาะอีกพระอีกหลายองค์
อือหือ
แต่แต่พระรอดองค์นั้นนี่รู้สึกว่าให้ให้ลูกชายไปแล้ว
ครับ
เป็นพระรอดลำพูน
อ๋อ
พระรอดกุ
ครับ
ตอนแรกก็ยังไม่รู้นะว่าว่าเป็นพระรอดกุเพราะว่ากรอบพลาสติก
อืม
และกรอบมันแตก
อืม
แล้วนี้ลบเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปไว้ที่บ้านพี่ชายไปแกะดูอายาเป็นของลำพูนนี่ของกุแต่ไม่ใช่รุ่นแรกนะแต่เป็นของกุ
ครับ อืม ครับ
หลายร้อยปีแล้ว
โอ้โห
จนชี้ได้ว่า เป็นเป็นสีดำนะอย่ามาเขียวปัดยังเอาโคกอ่ะ
เออ
ลูกน้องมันถามว่าพี่คมพี่คมอันนี้เขาเอาโคกมันทำหรือจะบ้าเลยอันนี้ของข้อดินมาทำแต่มันมันนานมาแล้วมันผ้ากุ
อ๋อ
ที่ว่าขีดกระจกเนี่ย หักเลยแปะ โอ้เป็นรอยนะกระจกเป็นรอยนะ
ทีนี้ในวันที่โดนเนี่ยหลังจากไอ้คอแปดสองมันลงกึ้มเนี่ยพอมันโดนรู้สึกยังไง
โอ้ยมันชาเหรอแสบแสบชาชาชาร้อนเบาเลยเสื้อที่ขาดหมดแล้ว
ชาเลยเหรอ อืม เสื้อขาดเลย
เสื้อขาดกะ เสื้อโดนนี่เสื้อขาด
โอ้ พี่น้องถือว่าไม่ธรรมดานะนี่
อืม
ถือว่า
<laughs> ดวงดวง
คือดวงทีนี้โอ้คาดแคล้วมาขนาดนั้นเนาะ
ดวง อืม
พอรอดตายกลับมาเนี่ยเป็นยังไงมีความรู้สึกยังไง
โอ้ย โชคดีอ่ะ ที่จริงมันต้องตายในสนามหลายครั้งนะไม่ใช่ครั้งเดียวนะหลายครั้งนะมันแคล้วคลาดอ่ะ
เออ ครับ ถาถามนิดนึงไอ้ร้อยเก้าหกศูนย์สิงห์ขาวเนี่ยเสียชีวิตในสนามรบเนี่ยเยอะไหม
มันก็มีสองสามคน
อ๋อ
แต่ตาพญาไม่เสีย
อ๋อ
ที่ขึ้นงานนั้นก่อนนี่สิบไอ้ร่มเกล้าที่เสียจริงใจแม่น
อ๋อครับ
จริงใจแม่นตาย
แล้วบาดบาดเจ็บเยอะไหม
บาดเจ็บก็ มีสัก งานหนึ่งก็สามสี่คน
อ๋อ
แต่ส่วนมากนี่มันจะแคล้วคลาดกันอ่ะมันบาดเจ็บนิดๆหน่อยๆ
ครับ แล้วจากฐานหลักเขตที่สามสิบหกเนี่ยไปตรงไหนต่อที่ว่าไปเจอผีดุๆที่ว่า แบบถูกผีหลอกอ่ะ
ถูกผีหลอกนี่เดี๋ยวเนี่ย ถูกผีหลอกนี่มันจะไม่มีสมมติมันจะเป็นฝันนะ
อ๋อส่วนว่าเป็นฝันใช่ไหม
เป็นฝันเออฝันแล้วก็แปตื่นขึ้นมาก็เห็นลางๆเงี้ย
คลับคล้ายคลับคา
เออแต่พูดตรงเลยไอ้ไอ้ฐานเก้าหกศูนย์นะสิงขาวใช่ไหม
อ๋อ อืม อืม
ไปอยู่ที่ไหนเจอกับป่าช้า เพราะว่าหมานป่าช้า
หมันประชา
<laughs> อันนี้เรื่องจริง
ไปเจอแต่เขาเรียกว่าฐานเก่าของเขมร
เออ เออผ่านเก้าก็อยู่ที่ค่าสามอยู่หลุมศพอยู่หน้าเนี่ย
พูดไงเออ เออ
ก็จับหอยจับปูจับปลากินกันตรงนั้นนะไม่สนทหารมันไม่เอาอะไรไม่สนขอให้มีกินก็พอแล้ว
เออ โอ้โห เออ
กองทัพเดินด้วยท้อง
ใช่ นามเรียกขานอ่าตอนนั้นบกของหน่วยเฉพาะกิจ พานดงส่วนแยกที่สิบหกเนี่ยเขาเอ่อพิฆาตเนาะ
<laughs> พิฆาตอืมใช่
เออแล้วของ ของเก้าหกห้าเนี่ยพิฆาตเอี่ยว
พิฆาตเอวพิฆาตสอง
เออ
รู้สึกว่าจะไปแทนที่ดงหมามุ้ยที่ผมอยู่มาก่อนพิฆาตสองใช่ป่ะไอ้ที่ลึกๆเนี่ยเอาไว้นะผมโดนมาแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ
โดนไอ้ลูกปืนใหญ่
ครับ
ถ้าเจ็ดศูนย์ไม่ไม่ย้ายนะเต็มเปาเลยลงเลยข้างข้างฐานไม่ใช่ลงกลางฐานข้างเขาได้ยินอยู่อะแต่มันย้ายออกไปแล้วมันโอ้เจ็ดศูนย์ไอ้มหาราชดำ
อ๋อ ครับ ครับ
อืม
ของผมนี่ไปเจอที่ บ้านสันรอชะงัน มันใช้ไอ้ปืนใหญ่นะ
เออ
ตุ้มตุ้มตุ้มเราได้ยินทีนี้ตามหลักสูตรบอกว่าถ้ามันมาเงียบอยู่ตรง
อืม กลางกลางหัวรีบ
กลางเหนือศีรษะเนี่ยบอกว่าเข้าที่กำบัง
เข้าเบิมเร็วๆแต่อากาศ
ปรากฏว่าเราก็เอ๊ะมันไม่รู้จะไปไหนมันไม่มีหลุมหลบภัยแล้วก็ล้มแม่งตรงนั้นมันตกกลางฐานเลยนะ
โอ้โห
ไอ้หม้อหุงคงหุงข้าวเดี๋ยวโหกระเด็นกระดอย
กระจุยหมดเลย
วันนั้นนี่ถือว่าโอ้โหรอดตายชนิดที่แบบ
เนาะ
อืมปาฏิหาริย์จริงๆวันนั้นนะ
ก็คิดดูพระเครื่องอ่ะ
อืม
กองร้อยหนึ่งอ่ะถ้ามารวมกันได้เป็นเข่งเออมัด
อืม ใช่ใช่เออ
บางคนมัดติดนี่เลยเตี่ยเออติดนี่
กับผ้าพันคอในขนาดนี้ของผมอะโอ้เป็นร้อยองค์พี่น้อง
เออ เออ ก็ก็
<laughs> กลัวตายอะ
ก็คิดดูว่าฝ่ายตรงข้ามยิงมาโดนอะไรเฉียงโดนพระแหม
เออ เออใช่
รอดตายพระนั่นก็เป็นรอยซะเนี่ยเป็นอย่างนี้
ใช่ อืม มีมีมีหลายยุทธการ
เตรียมกระสุนบ้างเป็นพระบ้างอืมถึงว่าเราโดนอย่างนี้แหละแคล้วคลาด
ครับ
แต่หนังเดี่ยวนี่มีส่วนน้อย
ครับ
แค่ปากหนังเดี่ยวมีส่วนน้อยแต่จะไปเจอแคล้วคลาดเยอะ
แล้ววันที่ เก้าหกห้าโดนถล่มอย่างหนักที่รองผบร้อยตายเนี่ยตอนนั้นเก้าหก
ก็ผมก็นั่งอยู่นั่นแหละ
เก้าหกศูนย์ก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละ
อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยได้ยินอยู่เลยสองลูกสามลูกขึ้มขึ้มเนี่ย
อ๋อ ครับ อืม
อืมก็เดี๋ยวมวยตู้มาละเขาเรียกมวยตู้เนาะวิทยุ วี อาร์ ซี
เออเออ
แวบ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 มาละอ่า ดีนะขาดทั้งกระจุยทั้งสองข้างเลย
อืมใช่ใช่
กันนั่นสั่งอันนี้ปืนใหญ่ลงอ่ะโอ้พวกมันตายเท่าไหร่
โอ้ตายเยอะนะ
โอ้ยตายเยอะอ่ะ
รถ ยี เอ็ม ซี ขนพวกประมาณสามสิบสี่สิบเที่ยวนะวันนั้นน่ะ
โอ้ โอ้ยตายเยอะนะ
หลังจากที่เอ
พวกเราถล่มมันนะ
อพวกเราถล่มอ่ะ
พวกเราตายคนเดียวตายคนเดียว
เอ่อตายคนเดียวแล้วก็
ลองคมอ่ะลองคมธนาคมอ่ะ
ธนาคมเปี่ยมกระดาษ
อ่า
ก็เสียชีวิตแล้วก็มี
ใครอีกวะ
บาดเจ็บ
สอง
พิการทุพพลภาพสามคนก็มีสมพรทบวงศรีนี่เป็นคนเหยียบคนแรก
สองเออสามคนน่ะ อืม อืม
แล้วก็ปฏิวัตินานอกโดนสะเก็ดระเบิดเข้าที่ตาแล้วก็สวัสดิ์มุกขังก็โดน
เออ ตาตาบอดนะ อืม
หลังจากที่เราจะเข้าไปเอาคนเจ็บเนี่ยอยู่แค่เนี้ยเข้าไปเอาไม่ได้
โอ้ยไม่ได้หรอก
พอเข้าไปเวียดนามมันอยู่ห่างประมาณสักประมาณสักห้าร้อยเมตรหรือสามร้อยเมตรเนี่ยมันก็ซัดเราเลยมันหาว่าจะ
สามร้อยมากกว่ากะสามร้อยไม่ใช่ห้าร้อยห้าร้อยครึ่งกิโลละสามร้อยเมตร
มันคิดว่าเราจะเคลื่อนกำลังไปโจมตีมันก็ยิงเลยปืนกลก่อน
เออ มันประสาทอยู่แล้วไอ้พวกมันน่ะ
มัน
พวกมันรบจะบอกว่านะพวกนักรบไอ้เวียดนามที่รบเก่งนี่เป็นเพราะอะไรวะมันประสาทนั่นแหละมันมันเห็นใครอยู่ใกล้ๆพวกมันยิงเลยแป๊ะปุ้งเออวายกินดิ
ครับ มันกินยาด้วยนะ เออมันกินยาด้วยก่อน
ก็คิดดูที่มันเข้ามาตีพวกเราเสื้อผ้ามันใส่ที่ไหนอ่ะกางเกงในตัวเดียวแล้วก็มีมีด
อืม อืมกางเกงในตัวเดียว
แล้วก็ปักโมฟีนสองเข็มอ่ะยิงโป้งโป้งมายิงเอี้ยเอี้ยเขาอยู่
เออ
<laughs> คิดดูว่าจะเอาอะไรกับมันอ่ะเวียดนามอ่ะ
อยู่ที่ตาพระยาพี่น้องตรงฐานบืนน้ำปืนเนี่ยมองเห็นชัดๆนะครับเขาล้ำแนวเข้ามามาเหยียบกับระเบิดของเวียดนามเอง
เออ อืม
หลังจากที่เหยียบกับระเบิดขาก็ขาดเราเห็นเห็นเนี่ยเราใช้กล้องส่องดูเลยเห็นเลยนะคานกุ๊กกักกุ๊กกักเข้ามาขนาดขาแบบไม่เหลือแล้วเนี่ยเขายังพยายามเคลื่อนกำลังเข้ามาหาเราอ่ะ
อืม นี่เขาว่าเวียดนามอ่ะโอ้โห
เออมันมันแสบจริงๆพวกนี้
แซ่บกะ
ครับ
มันมันมันมาวางในเขตเราน่ะเราไม่ใช่วางเขตมัน
ครับ
แล้ววันไหนนะไม่ได้ยินเสียงระเบิดนะกินข้าวไม่อร่อย
โอ้โหวันนั้น
โอ้โหกึ่มนี่ก็กั้มแล้วไอ้นี่มันเอาพวกเขมรมาทำทางด้วยเห็นไหม
เออใช่ใช่
มันเหยียบไปกับระเบิดปุ๊บได้ยินฟังแปะป่งเงียบเลยมันยิงทิ้งมันไม่เลี้ยงหรอก
เสียงปืนเนี่ยดังดังตลอด
ดังตลอดเสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ย
เสียงระเบิดเสียงปืนโดยเฉพาะเจ็ดวันแรกที่เราเข้าไปโอ้โห
โอ้โห ซัดกันที่ไผ่นวลตายกัน
ทั้งวันทั้งคืนทั้งเสียงรถถังทั้ง
ทั้งเขมรสมซานเขมรแดงทั้งไงเนี่ยตอนนั้นมันช่วยกันรบไหม
มันช่วยกันรบ
แต่มันสู้ไอ้แก้วไม่ได้มันไอ้แก้วมันบ้า
สู้ไม่ได้ โอ้ยมันเอารถถังไล่เหยียบต้นฐานในบึนน้ำปืนนั่น
เออ อืม
เราอยู่บนคันคูใช้กล้องส่อง
อยู่บนต้นไม้มั้งปีนขึ้นบนต้นไม้สูงเนาะสอง
ก็เนี่ยหน้าอกเนี่ยยังเป็นรอยอยู่เลยยังรอยครูด ขึ้นไปเป็นผู้ตรวจการหน้าพี่น้อง
วันไหน อ่า วันไหนเจอเวรใครนะต้องปีนขึ้นไปโบ้นสูงก็สูงเสี่ยงชิบหายเลยไม่รู้
พอเขายิงกันเขาวะทะกันตัวเองต้องลูดลงจากต้นไม้เนี่ยปืดลงมาโอ้โหถ้า
อืมโอ้ยมันต้นสูงนะ
อืม
ใช้บันไดลิงเอาไต่ขึ้นไป
ใช่ใช่อยู่ตรงฐานอ่าบ้านสารโรชงันก็มีอยู่ต้นหนึ่ง
อืม
ใช้เขาเรียกบันไดลิงอ่ะไต่ขึ้นไป
แต่นั่นแหละสามเราใช้งานพิฆาตอันนั้นพิฆาตสี่พิฆาตสี่จำได้อยู่
เออ นั่น
แล้วมีมีต้นตาลด้วยนะพวกเขมรมันมันกินตาลแล้วพวกเราเอาไม่เป็นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
พวกมันเอาเป็นพวกเราไม่เป็นน่ะได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างน้ำตาไอ้ไอ้น้ำตาลน้ำตาลเมา
ครับ ครับทีนี้หลังจากที่อยู่สารโรชงันแล้วรู้สึกเหมือน พวกเราเนี่ยมันมันขาดการติดต่อแต่ตัวผมมาถูกไปที่บ้านคลองไก่เถื่อนไปทางอ่าเขาตะงอกไปอยู่นู่น
อืม อ๋อผมก็ตามไปตอนนั้นแยกกันอยู่
ใช่ไหมก็ก็ตามไป
เดี๋ยวตอนนั้นผมไปก่อนผมไปก่อน
ไปก่อนใช่ไหม
ไปก่อนแล้วแล้วนนท์ว่าไงเฮ้ยโชคดีนะเพื่อนถ้าเราไปตายก็เจอนะเออจำได้อยู่
เออเออใช่ใช่ ไอ้รถของไอ้กองกำลังบูรพาเป็นรถยิมซีเขามาขนไป
เออ อืมรับ ตอนนั้นกำลังกำกำลังพลขาดแคลน เนาะ
เออก็มีพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนก็ถามมาว่าทำไมไม่วางกำลังทหารเต็มแนว
ว้าโธ่
ทหารไม่มีนะช่วงนั้น
โอ้ยขาดแคลนขนาดเลยยิ่งค่ายเรายิ่งโอ้โหงานหนัก
เออ
ยอมยอมรับว่างานหนักมากตั้งแต่
ค่ายปากตอนนั้นนี่โอ้โหไปหลายพื้นที่นะ
โอ้โห มานี่ตั้งแต่ปีสองสี่เลยอ่ะไปคอนบุรีโอ้ยเขาค้ออีก
เออ อืม เขาค้อก่อน
เออเขาค้อคอนบุรี
เขาค้ออ่าผาเมืองเผด็จศึกแล้วก็ไปผาเมืองเกรียงไกร
แล้วเสร็จ เออ อืมแล้วก็เสร็จแล้วไปใต้แหมใต้พวกเราจะลงแล้วเลยเวียดนามมันเข้ามาก่อน
ใต้ร่มเย็นที่เก้าใต้ร่มเย็นสิบเอ็ด
เออ สิบห้าสิบเอ็ดอ่า
เอ่อใต้ร่มเย็นสิบห้า
อ่า
สุริยะพงศ์สี่
อืม
แล้วก็ประจำแนวชายแดนตลอดแนวชายแดนเนี่ยตะวันออกอีสานใต้
ก็นั่นแหละที่จริงเรา ที่จริงเราปราบเสร็จพอดีนะมันไงแค่
อืม
ไปที่ไหนมันก็สำเร็จไงปราบเสร็จพอดีปุ๊บจีนมอบตัวที่โลกง่ายที่สุดนี่ก็คือจีนนี่แหละ
อืม
มันยอมยอมแล้วพวกเราประกาศให้ว่าเออจะให้ที่ทำกินนะให้เงินให้นะเนี่ยตอนหลังนะ
อืม ไอ้
พวกเราถึงบ่นไงไอ้ห่ากูเป็นทหารพรานแทบตายเหี้ยไม่ได้อะไรเลยไอ้ผอคอนี่รู้ยี่กูเป็นผอคอดีกว่าไงเห็นไหม
ไอ้คำ เออ ทุกวันนี้ก็มีมีคำพูดนี้มีวลีนี้หลุดออกมานะครับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือว่าผอคอเนี่ย
ได้ที่ดินเออ อ่า อ่า อืม
ให้ที่ทำกินคนละ สิบห้าไร่ครอบครัวละสิบห้าไร่เงินเอ่อน่าจะประมาณสองแสนห้าหรือเปล่า
นั่นแหละสองแสนกว่าเนี่ยรู้รู้ว่าสองแสนกว่านั่นแหละ
แต่ฝ่ายปราบปรามทหารพรานหน่วยจู่โจมค่ายปักธงชัยเนี่ย
<laughs> น่าสมเพชเนาะ
ไม่ได้อะไรเลย
เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะน่าสมเพชไหมพวกลุงนี่น่าสมเพชนะ
เออ เออ
กว่าจะได้ต้องไปขอไปง้อเขาโอ้ยพี่ต้องไปประเกียรติประกายอย่างนี้เลยนะถ้าเป็นอาหารญี่ปุ่นนะอาหารเมืองนอกนะสบาย
<laughs> เออ เออ
นี่คือชีวิตที่เอ่อที่เหลือ
เออ เออใช่
เที่ยวได้เงินมาเที่ยวลูกเดียวไปหาเอ่อประสบการณ์
เออ ครับ
บั้นปลายชีวิตอันนี้อะไรวะต้องมาขอโอ้พี่ให้ผมเถอะทุเรศไหม
แล้ว แล้ว อยู่อ่า ในเครื่องแบบสีดำนี่ทั้งหมดกี่ปี
โอ้ยหลายปีอ่ะ ตั้งแต่ปีสองสี่สองห้ามาเลยอ่ะอืม
ครับ ตั้งแต่นู่นแหละ
ยาวไปถึงสามสิบสามเมตรอ่ะ
อ๋อ ลบหนักแล้วมันเป็นช่วงที่ลบหนักเนาะ
เออโอ้ย
เออช่วงนั้นลบหนักมาก
นั่นมันถึงว่าไอ้ไอ้เงินพดุงเกียรตินะแล้วดินได้ยินไอ้นี่ไอ้นามใจเย็นเป็นนายเป็นนาวิกโยธินไอ้เพื่อนเดียว
ครับอืม
บอกว่าเนี่ย มีข่าวเฮจะได้เฮมาบอกนะจะให้ปีทหารปีสามไอ้ปีสองสี่ไม่หรอ
ใช่
สองสี่จนถึงไอ้สามสี่สิบปีช่วงนั้นพวกเราหนักไง
สามปี ลบหนักพี่น้องลบ
หนักจริงบางคนเป็นบ้าเป็นตายมันนั้นมันก็มีเนี่ยทหารพิการบ้า พิการบ้าเนาะ
เฉพาะเก้าหกห้าเนี่ยรู้สึกจะ
ตาย เนี่ยมันก็มีอย่างนี้แหละนะชีวิตทหารนะ
เขาเรียกว่า ประสาทเสียเป็นบ้า
อืม
สติฟั่นเฟือนน่ะหลายคนนะพี่น้อง
หลายคนไอ้เปี้ยคนหรอ
เออ เนี่ยเปียกก็หายสาบสูญไปเลย
อืม
แล้วก็สติฟั่นเฟือนเหมือนกันแล้วก็มี
ไอ้ทุยไอ้ทุยก็ตายเนาะ
ทุยรอดคำทุย ก็หายไป เก้าหกศูนย์ก็ก็หลายคนเหมือนกัน
โอ้ยหลายคนไงหายสาบสูญมีกระทิงแดงพรประสิทธิ์กระทิงแดงขึ้นตาพยานแล้วหายสาบสูญไปเลยได้ยินว่าไปติดต่อกับเขมร
อืม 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 อืม
อะไรก็ไม่รู้แก
นั่นก็ก็วีรกรรมของฐานพันจู่โจมค่ายปักธงชัยนี่ถือว่าลบลบหนักมากเนาะ
โอ้ตายไปหลายกันหายสาบสูญหลายคน
ครับที่มานั่งคุยวันนี้นะครับเป็นเพื่อนรักกอดคอลบด้วยกันมาตั้งแต่ยุคผกค
โอ้คอไอ้หมีกินควายไอ้เปียไอ้จุกไอ้เปียเออ
เนาะท่านจากนั้นก็มาทหารเวียดนามเนาะก็อยู่ด้วยกันมาแต่ ฝึกมาด้วยกัน สุวิจักรเนี่ยเขาอยู่ที่กองร้อยเก้าหกศูนย์ส่วนผมเข้ามาอยู่ที่เก้าห้าแปดอินซีเหิน จากนั้นผมก็ย้ายไปที่เก้าหกห้าแล้วก็ขึ้นปฏิบัติภารกิจเขาเรียกว่ากองร้อย
บัดดี้
บัดดี้ใช่ไหมไปไหนไปด้วยกัน
<laughs> ไปไหนไปด้วยกัน
เออไปใต้ไป
ปาน้องโก
ไหนก็ไปด้วยกันปาท่องโก๋
ปาน้องโก
นะครับเก้าหกห้าเนี่ยก็จะไปเก้าหกศูนย์ เก้าสองหนึ่งในในช่วงแรกๆเก้าหกเอี่ยว
หกเอวหกเอว อ่าหกเอวอีก
ต่อมาก็จะขึ้นอ่าเก้าหกห้า เก้าห้าแปด
เก้าห้าสี่
เอ่อเก้าห้าสี่ เก้าห้าสองอะไรพวกเนี้ย
เก้าอืม
มันจะเกิดการสลับสับเปลี่ยนกัน
สลับ
บางทีเพื่อนกันไม่ได้เจอกันพี่น้อง ต่างคนต่างออกรบสองปีกลับมาถึงมาเฮ้ยมึงยังไม่ตายเหรอ
<laughs> ยังอยู่
<laughs> ผมก็เคยถามเออ
อืมยังอยู่เหรอ
เออ ใช่ ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็มาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟัง วันนี้เอ่อเพื่อนรักสุวิจักรเนี่ยเขาจะเดินทางต่อไปที่จังหวัดราชบุรี นะครับก็จะไปธุระที่นั่น เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวก็จะมาพบปะ มานั่งคุยกัน
โอ้มันมีอีกหลายช็อตเดี๋ยวไปคุยกันไปทีละน้อย
มีอีกหลายช็อต
เอฟ ซี โอ้เรื่องนี้มันยาว
ครับ เรื่องเรื่องนี้ยาว
<laughs> มีแต่ตลกตลกทั้งนั้นของลุงอ่ะ
ครับแล้วก็มีอีกเอ่อ
บูบุญมีหมดตลกขับขันมีหมด
ครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามก็ได้เจอเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อพันเอกถวัลย์เหมเพชรสังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าแปดอินซีเหินตอนนั้นรบด้วยกัน พอดีเขาเปิด สมัครนักเรียนในสิบของศูนย์สงครามพิเศษ
อืม
ถวัลย์เนี่ย ก็ไปสอบเป็นนักเรียนในสิบของศูนย์สงครามพิเศษ
ลพบุรี
ปัจจุบันได้เป็นพันเอก
หมวกแดงอืมสบายไปเลย
ได้เป็นหมวกแดงแล้วก็เป็นฝอหนึ่งอยู่ที่โรงเรียน ทหารพรานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเดี๋ยวเที่ยวหน้าเดี๋ยวจะไปนั่งคุยกับ พันเอกถวัลย์เหมเพชรเพื่อนกัน นะครับ เป็นอาสาสมัครทหารพรานมาก่อนพอได้ยศชั้นพันเอกนะครับอัธยาศัยทุกอย่าง เหมือนเดิมเพื่อนก็คือเพื่อน
เหมือนเดิม เพื่อนก็คือเพื่อน
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมรับฟังฟังแล้วหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ